เอามาเลยนะ
99แล้วยกเราแล้ว
ไข่ดาวด้วยนะอันนี้คือเนื้อ
ผมว่าผมได้ที่นั่งที่
มะกรูดจะมาใบมะกรูดไป
นี่
เอออันนี้เดี๋ยวลูก
ลูกนึง
นี่เอาเป็นลูกเหรอ
มันลูกนึง
อ๋อก็ใส่
We gonna make
อ้าว
อันนี้หมูป่ะพี่
เนื้อกับหมูอ่ะ
Pork basil
อะไร
Thai basil
ใส่ผิวอ่ะ สับปะรดเลยไหม
ฮะ
เอาเลยไหม
ใส่เลย
เอาหันหน้ามามองคนละบทบ้างบ้างดิไม่ใช่นั่นเนี่ย
โอเคครับ
เอ้าผมเอาไปตั้งตรงนั้นก่อน
ไม่อยาก
ไปไหนได้ไม่หรอก
ต่ออยู่แล้ว
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โทษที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 
หนึ่งสองสามเทค
สวัสดีครับวันนี้แนะนำกางเกงตัวใหม่นะครับ <laughs> คือผมเริ่มเตรียมชุดที่จะไปที่ฟิลิปปินส์แล้วนะ เพราะว่าไปฟิลิปปินส์เนี่ยผมมีน้ำหนักขึ้นเครื่องแค่7 กิโล เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยซื้อเกงมาตัวละ 1,050 บาทที่บางนาทาวเวอร์ คือถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์แบบแบกเป้หรืออะไรพวกนี้ไปดูที่บางนาทาวเวอร์มีหลายอย่างนะกางเกงอย่างนี้ผมแนะนำเลยครับดี คือมันสามารถที่จะ ซักแล้วมันสะบัดสะบัดแล้วตากไว้เช้าก็แห้งได้ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะพูดนะคือตอนนี้ผมอยู่บ้านคุณชาชัยไฟฟ้าไทย .net นะครับใช่ปะ
.com .net .com
.net .com ไฟฟ้า .com อะไรเงี้ย
สายไฟสายแลนสายโทรศัพท์
วันนี้ผมจะทำผัดกะเพราเนื้อนะครับ เนื้อแล้วก็อีกอย่างคือผัดกะเพราหมูนะครับ ก็เตรียมไว้แล้ว ซึ่ง ผมหมักไว้ก่อนแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงการหมักก็คือผมเคยดูของอะไรวะ ของอะไรของจำไม่ได้ครับเป็นนักชิมคนหนึ่งเขาบอกว่าใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปเพื่อให้เนื้อมันยุ่ยนะครับ ก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วการหมักคือใส่แล้วก็คนแล้วแช่เย็นไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาผัดเนื้อก่อนนะครับ ส่วนกะเพราก็ ไม่มีอะไรมากก็ซื้อกะเพรามาจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่พิถีพิถันเขาคิดแบบลึกซึ้งจะมีกะเพราสองแบบนะกะเพราป่ากะเพราบ้านแล้วแต่คือใบกะเพราใบเล็กๆเขาว่าหอม
ไปสีแดงๆใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วกะเพราสีอย่างเงี้ยผมโอเคแต่พอแดงๆผมไม่ค่อยชอบนะ
มันแรงไปขมไป
มันยังไงไม่รู้มันรู้สึกมันใบใหญ่ๆนะ อันนี้ซ่านะ ไม่ได้นะตรงนี้
ใช่
นี่โอเคนะ
ถ้าใส่ไอ้ต้มแซ่บถ้าจะอร่อยเนาะ
เฮ้ยอันนี้ซ่าแน่นอน
อร่อยนะ
นี่หรอ
อันนี้กลิ่นหอมอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนใครซื้อมา
ขายซื้อมา แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับใส่พริกเข้าไปพริกนี่เขาเตรียมไว้ คือตำครั้งเดียวเลยก็ได้ครับทั้งสองอย่างแล้วก็แต่ว่าผัดกะเพราเนื้อกะเพราเนี่ยผมจะแยกกันนะ ก็ใส่พริกกินเผ็ดไหม
เผ็ดเลยครับพี่จัดไป
ไม่เอาแบบตัวไหนกินเผ็ดปะ เผ็ดกินเผ็ดไหมแนะนำหน่อยที่นี่เป็นแฟนคลับนะครับที่ ให้มาร่วม สนทนากันในวันนี้นะ
มาจากบางจาก
มาจาก
บางจาก
ก็ติดตามกันมาหลายปีครับ รู้จักกันมานาน แต่ว่าผมไม่รู้จักเขา ใส่พริกแล้วก็กระเทียม มีไหมกระเทียมท่าน
กระเทียม
ไม่มีครับ
<laughs> มี
นี่เป็นคนมีความพยายามนะกระเทียม จริงๆมันก็ใส่กำลังดีเหมาะๆ
เทียมกีบเล็ก
เออมันกินเป็นเล็กหน่อย
ก็ใส่พอประมาณครับ แล้วก็ตำ
แล้วทริปนี้ที่เดินทางตามหาผัดกะเพรามานี่อันดับหนึ่งที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมจะลืม ใส่กะเพราในสูตรของผมนะครับ ใส่ผิวมะกรูดไปด้วย
อืม
อืม
ความหอมของผิวมะกรูดเนี่ย ถ้าผัดกับเนื้อเนี่ยเข้ามาก
แลม
แล้วก็ถ้าผมรู้สึกคุ้นที่สุดนะ ตอนที่ผมไปกาญจนบุรีครั้งนี้ที่ไป ชิมผัดกะเพราอ่ะ เขาใส่มะกรูดนะ ผัดกะเพราของสังขบุรีใช้พริกแห้ง บางที่นะเขาใช้พริกขี้หนู แล้วก็ใส่มะกรูดผัดกะเพราที่ผมลองชิมที่กาญจนบุรีนี่อร่อยทุกร้านเลย บางที่ใส่พริกแห้ง บางที่ใส่พริกสดนะครับ ก็เดี๋ยวผมตำก่อนทริปนี้ ผมเดินทางมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว แล้วก็ก่อนจะกลับตอนนี้ผมมาเยี่ยมคุณชันชัยครับ ก็ขึ้นบ้านใหม่นะฮะ ก็เลยมาเยี่ยมกัน จะสรุปให้ฟังว่าผัดกะเพราที่ทริปนี้ที่อร่อยที่สุดก็คือที่สังขบุรี ผัดกะเพราสังขะเนี่ยเขาใช้พริกแห้ง แล้วก็ตำเครื่องแบบร้อนแรงมาก
อืม
ผมกินผัดกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบก็ทำนะเขาหั่นเป็นชิ้นแบบ คือเขายังไม่หั่นเขาต้มแบบชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่ายังไม่ทอดสุก แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วทอดอีกทีหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันจะกรอบตอนนั้นเลยไง
อืม
ผมชอบมากเลย แล้วก็ผัดใส่พริกแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราใส่พริกแห้งไหม มีป่ะ
มี
มา เราจะเรียนแบบผัดกะเพราของ ที่สังขบุรีครับว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้ครัวพี่ชาญชัยมีทุกอย่างเลยอะ
มีทุกอย่างเลย
มี
<laughs> สุดยอดเลย
ก็
เติมเติม
เติมครับ
เติม
ก็ขอชนแก้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์เซีย
<laughs>
บ้าบอมาจนถึงวันนี้
พอดีพี่ก็กินน้ำองุ่น
ซ่าดีนะ
ว่า
ซ่าดีนะ จริงๆแล้วเวลาเราตำพริกผัดกะเพราเนี่ยมี2แบบง่ายๆก็คือว่า ตำแบบละเอียด ยิบเลย กับตำแบบที่แค่พอบุบแตก ถ้าเกิดเขาทำขายอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยพริกเนี่ยเขาจะบดเขาจะใช้เครื่องบดใช่ไหมมันจะละเอียดยิบไปหมดเลยแต่ว่ามันจะกลิ่นมันจะเหมือนกับมันถูกตัดนะไม่ถูกบดขยี้อ่ะ
อ่า น้ำในพริกมันไม่ออก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาตำเองเนี่ย ผมว่าโดยทัศนะผมนะไม่จำเป็นต้องให้มันละเอียดหรอก แค่บุกให้กลิ่นมันออกก็พอแล้วเวลากัดกินจะได้มีพริกมีอะไรด้วยอร่อย นะวันนี้น่าจะเป็นผัดกะเพรามื้อที่ผมทำได้อร่อยมื้อหนึ่ง เพราะเวลาบอกตรงๆว่าเวลาที่ ผมทำกับข้าวเนี่ยผมชอบจิบนู่นจิบนี่ไปอะไรไปฮะ มีดมีไหมท่าน
มีดอยู่ข้างหน้าเลยครับหลายเล่มเลย
นี่พี่นี่
นี่ครับ
ถึงแม้บ้านคุณจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม่ครบนะแต่ว่า คุณมีมีดเยอะจริงๆอันนี้
เยอะจริงๆพี่เวลาไม่มีอะไรก็นี่แหละ
เป็นมีดหั่นอะไรวะ
ก็ไม่รู้อะ <laughs> มั่วไปหมดแล้ว
หั่นไปมั่ว ก็1แว่นครับ2แว่นครับ
เอาแต่ผิวมัน
3แว่นผิวอย่างเดียวครับ ลองดูครับถ้าเกิดว่าลองกลับไปทำนะ
มันจะออกแนวพริกแกงว่าพี่ถ้าใส่เขาใส่เนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นพวก เนื้อสัตว์ที่มันมีแบบมีคาวหรือกลิ่นแรงเนี่ยก็จะใส่นี่ไปใส่ด้วย อย่างเช่นผัดนก หนู
อืม
กบ หรือว่าเนื้อวัวก็แล้วแต่ ใส่ไปด้วย ผมว่านะรสชาติของกะเพราที่ กาญจนบุรีอ่ะใส่นี่ทั้งนั้นนะ ผมว่าไม่ต้องละเอียดมากหรอกแล้วแต่คนชอบแล้วก็นี่ครับเพื่อให้มันมีความคล้ายกับ กะเพราของสังขะใส่พริกแห้งไปด้วยนะ ใส่ลงไปครับเสียดาย
โอ้แต่ได้กลิ่นหอมของมะกรูดนะพี่นะ
ใช่
นะ
หอมมะกรูด
มันเป็นอะไรที่ดีนะ
แก๊สแก๊ส
เปิดยังไม่เปิด
รู้นะ
เปิดเบาเลย
กดวาล์วด้วยกดวาล์วตัวเล็ก
เปิดเบาด้วยครับ
รู้นะ
ปล่อยเลยครับ นั่นแหละ อือหือกลิ่นมะกรูดมันโอเคจริงๆนะ
กินมันโอเค
หอม
อืม ถ้าใส่ใบมันก็จะขมใช่ไหม
ใบไม่เข้าใบอาจจะใส่ตอนจบคือใบเนี่ยมันเอากลิ่นเหมือนกัน แต่ว่า มันเราไปตำอย่างนี้ไม่ได้
อืมมันจะขมเนาะ
พริกแห้งที่ผมไปกินมาที่สังขะนะ เขา เวลาเขาทำนะ มันตำละเอียดเลยแต่ว่าผมบอกตรงผมขี้เกียจมันไม่ละเอียดหรอก ผมทำอยู่บ้านเวลากินเองเนี่ยผมไม่เด็ดก้านนะ ผมไม่เห็นความจำเป็น
อืม ไม่ฉีก
ก้านมันก็อร่อยก็กินได้อยู่
ฉีกไหม
ฮะ
ฉีกใบไหมไม่ฉีกใช่ไหมฉีกไม่ฉีก
ไม่ถึงอะไร
ใบมะกรูดที่ว่าพี่มีกินเด็ดก้าน
ไม่ใช่ไม่ถึงก้านพริกอีก
อ๋อ
กระเทียมเนี่ยใส่เป็นหัวเลย ไม่เห็นจะเป็นเลยถ้ากินคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปผมก็เกรงใจคุณผมก็นะ
ก็ทำให้ดีไปหน่อย
ไม่ดีหน่อย ทัพพี ทัพพีแบบ
โยหาสักทีไหมก่อน
ตัดนะ โทรศัพท์ผมนี่เหรอ
สิบค่ะ
ผมเพิ่งส่งพิกัดเป็นไม่นานนี่เองนะเดี๋ยวนะ
ให้ออกสื่อไหม
เดี๋ยวร้อนนะ
นักท่องเที่ยวเดินตรงพี่กันนะสุดหล่อ
นี่นะ ต่อนะ
แล้วก็บอกเขาหน่อยว่าหมู่บ้านพับคา
33/34
33/34
เรื่องอะไร
ใช้แรงงานเด็กเลย อันนี้ต่อเลยนะ นี่ก็คุณอู๋เขาก็
เดี๋ยวนะ
ทำพริกให้พี่จอเสร็จพอดี
33หรือ34
33/34พี่
ทำไมต้องทับ34ด้วย
มันมีหลายหลัง
ต้องแจ้งชื่อหมู่บ้าน แล้วก็ไอ้ บ้านเลขที่ครับผม
สำคัญคือทับมันอยู่ไหน เจอแล้วเว้ย เชียนเชิญเลยครับพี่เชียน
ได้เลย
มาเหนื่อยๆเดี๋ยวผัดกะเพราให้กินนะ
ครับ
ไหนวันนั้นชนชงข้าวผมกินเยอะ
นี่เรามี
เมาวะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
มา ต่อมากระทั่ง
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ก็เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับ พอด
สักีทีได้ยัง
คุณนนท์เพื่อนผมกันเขาจะมานะ ก็ ให้อูตำไปครับแต่นี่คือถ้ามันอร่อยก็คือยกให้อู ถ้ายกให้ผมถ้าไม่อร่อยก็คืออู ก็นี่ครับเอาทัพพีโอ้ทำไมคุณเท่อย่างนี้เลย
ไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยก็ปกติ
แล้วมันดูหนานะบ้านผมนี่แบบตลาดนัดน่ะปากซอย
ก็เหมือนกันแหละผมก็ใช้เหมือนกันมันมีหลายอัน
เอาครึ่งหนึ่งไหมนะไม่ต้องตำเยอะ
เอาครึ่งหนึ่งพี่
จะได้ไม่เผ็ด
เผ็ดมากก็แล้วแต่พึ่งหนึ่งเข้าไป ไม่ต้องเปิดควันนะให้มันเคยหงของเฉงหรอก สวย น่ากินมากเลยอ่ะ
นะถ้ามันละเอียดเกินไปเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้
ดูดิสีสันเนาะ สุดยอดเลย
อีกนิดนึง บางคนเนี่ยตรงเนี้ยเร็วเกินไปผมว่านะ ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องช้านิดนึงให้มันแบบพริกมันหอม
ให้มันไม่ไหม้หน่อย
ถ้าเกิดเราไปซื้อเขาตามข้างทางบางครั้งแบบใส่นี่ปุ๊บใส่อะไรลงไปไม่ได้
ผัดไม่สุกเลย
เอาหมูก่อนหรือเนื้อก่อน
เอาเนื้อก่อน
นะโอปะ
อ่ะ ใส่ไหม
อะไรเอ่ย
ใส่มาเลยใส่มาเลยเนี่ยใส่เลย
อะไรมีอะไรบ้างอ่ะ
น้ำปลา นี่ก็เชิร์ฟ ไม่มาซื้อไม่ให้เจี๊ยบอีกเหรอ นี่ก็ได้ซื้อเป็นรสก็ได้อร่อยเหมือนกัน
นี่เหมือนกัน
ตาลทรายไม่ต้อง
มีไหมมีไหมกระเจี๊ยบอ่ะ
มีเหรอ
เอาผงชูรสเลย
ซีอิ๊วขาว
เดี๋ยวไม่อร่อย
สูตรไม่ต้องใส่ ใส่ไหม
น้ำตาลไหม
น้ำตาลไม่ต้องใส่แล้ว
ลองดูน้ำปลาอะไร ยี่ห้อที่
ไม่ต้องใส่นี่
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องใส่ เรา
อร่อยจริงนี่นี่นี่ไม่มีเค็มมาแล้วเอาไหมน้ำปลาเอาอีกไหม
อันนี้เอาใส่มาใส่เลยครับ
เปิดย่างเปิดย่าง
อีก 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 อีก
โอ้มีเค็มอ่ะ
อ๋อ
ไอ้น้ำปลาเนี่ยผมชอบมันออกมีรสเปรี้ยวๆหน่อยพี่ไม่รู้มันดองยังไง
อ๋อมีกระเทียมเหรอ
เออ เวลาคลุกกับข้าวมันอร่อยมากเลยอ่ะ
เชียงพี่เชียง เยี่ยมนะครับ
เชื่อเลยเชื่อนะ
โอ้ดีมากเลยครับโอเค
ขอบคุณครับ ไปแบบให้หมดเลย อุ้ยหอมจริง
ชอบแบบแห้งชอบแบบแห้งหรือชอบแบบมีน้ำ เอาน้ำคลุกข้าวไหม
กำลังคลุกข้าวอร่อย
โอเคเอาน้ำใส่หน่อย
ดูสีสันหน่อยเนาะดูใกล้ๆหน่อย อันนี้ใส่ด้วย
โอ้ผมมานี่ ฉีก ฉีกที่นี่ใส่ไปประมาณนิดนึงเอาฉีกนะไม่ใส่
อะไร
กะเพรา ฉีกให้ละเอียดแล้วใส่ลงไป
ฉีกอะไร
ฉีกก็ฉีกนะฉีกฉีกนะ
ฉีกฉีกฉีกใบกะเพราหน่อย
เออฉีกอีก อีกลงไป
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหรือเปล่าน่าจะเนื้อ
เนี่ยพอ
โอ้โหผมว่านี่รู้
พอ คือกะเพราสองรุ่นพอ
อีกหน่อยไหม
กะเพรารุ่นแรกเนี่ยเราฉีกให้มันละเอียดเลยนะ แต่อีกรุ่นหนึ่งเราจะไม่ละเอียดเท่านี้ ไม่ได้มีน้ำแล้วไม่ต้องใส่แล้ว มีน้ำแล้ว
นี่ด้านนี้ให้เอ
เพราะน้ำมันพอแล้วไม่ต้องแล้ว
อันนี้เนื้อหรือหมูครับ
เนื้อน่าจะเนื้อเพราะเห็นมัน
เนื้อนี่ผัดเร็วหน่อยนึง ช้อน นี่
ช้อน
ไม่ได้นี่ก็มี
จะทำหน้าแบบลิ้นพองนะ
อร่อยทันทีพริกไทย
ใส่ลงไป
รู้ใส่พริกไทยด้วย
ใช่เนี่ยเด็ด
นั่นเหรอ
เราไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ แล้วผมจะบอกว่าผมกินผัดกะเพราใส่ใส่พริกป่นเลย
โอ้ใส่พริกไทยใส่กะเพรามา โยนมาเลย
เยอะไหม
แน่แค่นั้นแหละ
บึ้มเข้าไป
พอ
ยอดเลยครับ
รุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ต่างหากใช่นะเอาชามมาใส่
อาจารย์ใหญ่ๆมาใส่นะ
นี่ท่านพี่
ชิมหน่อยอร่อย
ใหญ่กว่านี้มีนะเอาใหญ่กว่านี้พี่ใหญ่กว่านี้โอ้แบตหมดทำไง
ไม่เป็นไรต้องคนอื่นถ่ายก่อน
โอ้เอาผมถ่ายต่อ
เติมอะไรอีกไหมท่านพี่
อร่อยนะ อร่อยมาก โคตรอร่อยเลยอ่ะ ไม่อร่อยคืนตังค์เลย
กินบ้างนี้ นี่ครับ Beef basil
เฮ้ย นี่
โอ้พี่โคตรอร่อยเลย
สุดยอดไหมใครไปชิม
Very good delicious
อร่อยชิมเลยลองชิมดูดิ อยู่ไหนลองชิมดู อร่อยจริง อร่อยไหม
อร่อย
ถามจริง
จริง เอาน้ำล้างโค้กสาดลงไปเลยพี่ ล้างโค้กแล้วก็น้ำสาดลงไปเลยเอาน้ำนั้นเทในโค้ก
อร่อยไหม ได้ไหม
อันนี้ทำอะไรอีกนะ
ผัดกะเพราหมู
อันนี้ทำผัดกะเพราหมูต่อผัดกะเพราเนื้อเมื่อกี้
กระทะไม่ต้องล้างครับขี้เกียจ
ลงล้างเกียร์
ความขี้เกียจทำให้เราสบายครับ เนี่ยถ้าเกิดผัดอีกแป๊บนึงจะขมแล้วเพราะว่าเราไม่ล้างกระทะ ใส่หมูลงไปเลยหมูนี่ไม่ต้องห่วงมากเพราะว่า เนื้อเนี่ยผัดนานมันจะแข็ง แต่หมูก็ไม่ต้องกังวลอะไร ต้องรีบใส่น้ำไปหน่อย ไม่นั้นมันจะไหม้ อ่ะใส่ เครื่องปรุง
ใส่อะไรบ้างพี่
อะไรวะ
ไม่ได้ใส่เครื่องเทศ
ปล่อยบอกซื้อ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่ามั้งพี่
เรื่องอร่อย
อร่อยนะบอกด้วยนะอร่อยนะ
อร่อย มาจากระยอง
ผมทำอาหารนะไม่เคยใส่พวก ไอ้นี่หรอก
อัน นี้น้ำปลานะพี่นะ
อย่า
ไม่ต้องใส่พวกไอ้พวกนั้น ไอ้เนี่ยบางครั้งมันมีกลิ่นเปรี้ยวหน่อยๆ ไทยนี้ต้องใส่ที่หลัง
น้ำมันหอยหน่อย
ลืม เห็นมากครับแล้วเราก็ ล้างมือ
แล้วก็พริกไทย
แค่สลัด
คนให้หน่อยนะ
หมดเลยท่าน
วันนี้มิสเตอร์ฮอตเซียก็มาอยู่บ้านผมครับชาญชัย .net ครับ
มันอยู่ที่บ้านคุณชันชัยนะตอนนี้
ชาญชัยสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์นะครับ
เอาไอ้ผัดอันนี้ฉีกไปไหม
แต่ทำไมหมูมันดูหน้าตามันนุ่มจังเลยพี่
หมักไง
อ๋อหมัก
ถ้าไม่หมัก
นานกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
แข็ง ครึ่งชั่วโมง ตั้งแต่โทรหาคนอ่ะ เอาฉีกกะเพราฉีกมาครึ่งหนึ่งใส่ฉีกละเอียดเลยนะ
นี่คุณโอ นี่มาเป็น ผู้ช่วยกุ๊กมือหนึ่ง
พอ ยอดเลยกะเพราอ่ะสังเกตจะใส่เป็นสองรุ่น รุ่นแรกก็คือทำแบบให้มัน เละๆเลยเอากลิ่นอะไรเยอะแล้วอีกอันหนึ่งเพื่อประดับสวยงาม เอาสองรุ่น
อันนี้ไม่มีผิวมะกรูดนะพี่
ใส่ไปแล้วตำไง
อ๋อ
ไอ้ที่อยู่ที่ตำ
หอมดีอะ พริกไทย
ใส่เลยท่าน
ไปเลย นี่คุณโอก็ใส่ให้
พอ
หอมมาก เออ
โยนพริกแห้งมา3 เม็ด
ทำไมผมอยู่บ้านทำไมผมไม่ทำกินเองแบบนี้บ้าง
อีกหน่อยนึง ฉีกมะกรูดผิวมะกรูดใส่มาลูกมะกรูดใบมะกรูดฉีกมาเลย
สุดยอดจริงๆ
ดูครับผมนั่งทำมือเดียวยังอร่อยเลย
ลิ้นรัวเลยนะ อร่อย
ชิมครับ ทำอาหารทุกอย่างต้องชิม
นี่ผัดกะเพราหมูสูตรฮอตเซีย เคี่ยวสะใจ
เอากะเพราใส่เลย เอาเลย ปิดแก๊สตักจม
เดี๋ยวผมกินให้
นะ
ชิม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 
นี่ครับ
เอาชิมเลยคุณโอ๋คุณโอ๋ลองชิมหน่อย
จะนานจนแข็งกินนะ
แค่ปิดแก๊สก่อน
เดี๋ยวมันแข็ง
ปิดหัวเลยก็ได้ครับผมมันจะได้ไม่ดัง คุณโอ๋จัดไป
อร่อยไหม อร่อยไหมกินยัง
กำลังจะชิมครับ
เหนียวไหม เหนียวอ่ะ
บ้านหนูอะเป็นผัดกะเพราแล้วมีน้ำซุปให้
อำเภอวัดโบสถ์มัน พิษณุโลกเนี่ย
ค่ะบ้านหนู
ผมพิราม
มีน้ำซุปให้เลย
มา
นี่ครับ pork basil and beef basil ครับ with Mr. Hotsia เอาเลยพี่ ขออนุญาตนะพี่นะ
อร่อย
นิดนึง
อร่อยยอมรับว่าผัดอร่อย พูดจริงว่ะ บางครั้งผมผัดผมก็รู้ไม่อร่อยไง
แต่ครั้งนี้อร่อย
อันนี้อร่อยปุ๊บ ผมกำลังคิดว่าทำอะไรกินอีกดีนานๆมาที
นุ่มจริงว่ะอร่อยมากเลย
อร่อย
โทษทีเก้าอี้มีน้อยหน่อย
อันนี้อร่อย
ไม่ชอบแต่เนื้อกันลองดู สรุปเนื้ออร่อยกว่า
เนื้ออร่อย
เนื้อหมดยัง
ไม่รู้
หมักไว้อีกว่ะ ที่นี่ กะเพราหมด
อร่อยจริงๆเนาะ
นี่บอกพี่ไข่ซื้อกะเพราหน่อย
เนื้ออร่อยว่ะ
ผมดูแล้วไม่พอผมต้องกินกะเพราเนื้อผมชอบ
ไม่แล้วทำด้วยอร่อยด้วยไง ต้นกินนะลูก นี่แล้วก็เหยียบไปเหยียบมาว่า
แต่ถ้าพูดถึงผัดกะเพราปั๊บเนี่ยผมต้อง อยากได้ไข่ดาวทันทีเลย
เอาเลย
ทำไมมันแปลกมันเข้ากัน
ความคุ้นเคยในวัยเด็ก
ก็
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอท่าน
มันไม่มีที่วาง
โอ้โหรอบแปะกระจกได้เลยนะ
ไปเลยพี่
เอาแต่ไม่ได้เบอร์โทรไป
จริงๆ
จะสั่งไปครับกะเพราหมดยัง ต้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่ออกไปซื้อได้ครับ
โอเค เฮ้ยปื้ดเดียวหมดเลยเนี่ย
ลองกินแบบพี่ก๊อฟเลย เนี่ยดูคลิปนะ
จะเห็นหมดไหม
ก็ได้ใบกะเพราเอาใบกะเพรา
นี่
นี่เนาะ
ถามมีพอมีป่ะ
เหรอ ต้องงั้นเหรอ
มีอีกกำนึงค่ะ
โอเค
คนละสไตล์
นั่งกินข้าวที่บ้านผมครับจันชายโดนเด่นครับมีมิสเตอร์ฮัสเซียคุณอูฮัสเซียแล้วคุณอะไรนะผมลืม
เนื้อ เนื้อน่าจะมี
ก๊อฟครับผม
คุณก๊อฟครับโอ้โห
ก๊อปพัสเซีย
สุดยอด
เอาลองนะมาปีปีปีเลย พริกแห้งครับ dry chili
เอาเสียสไตล์
มากินหน้าบ้านกัน นั่งนี่ก็ได้
คุณนั่งเนี่ยคุณกิน
ไม่เป็นไรผมนั่ง
แล้วผมปิดครับพี่
เออจัดการ
แบตหมด
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ชาร์จไหมมี power bank มาชาร์จป่ะ
พอ พี่นั่งเลยนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกัน ชาร์จได้ โอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงนะไม่ใช่โม้
อร่อยจริง
จะหาว่าแบบหิวมาแล้วอร่อยไม่ได้
เอาเข่าอีกป่ะ
ผงชูรสก็ไม่ได้ใส่
เข่าป่ะ
มาแล้ว
อืม
เราว่าอร่อยจริง
อย่างนี้เราก็ได้
ไงพี่อร่อยไหม
หอมมาก
อร่อยจริง
เดี๋ยวเชื่อ
คือยืดแต่พี่คือมานั่งดีๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงขอยื้อก่อน แมคโคร